สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาในส่วนของกิจกรรมบูชาทะเลกันนะ วันนี้นี่เดี๋ยวนี้เราก็จะมาลั่นกิจกรรมบูชาทะเลกันเนาะวันนี้เราก็เตรียมเอาไว้เอ้ยเตรียมเอาไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบที่สุ่มเนาะวันนี้จะได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวถ้าเก็บอ่าอ่ารางวัลสะสมเดี๋ยวก็น่าจะสุ่มได้ประมาณ เนี่ยสองร้อยประมาณสองร้อยแหละใช่สองร้อยกว่าทีเนาะป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันก่อนดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะ ของรางวัลรอบนี้ก็จะเป็นอ่าสมมติว่าจะเป็นกล่องเนาะกล่องแบบได้มาให้เลือกของรางวัลข้างในเองเนาะก็จะเป็นกล่องหรูหราเลือกเองนะก็จะเป็นที่รีออฟที่รีการ์ดเนาะสามร้อยแล้วจะเป็นอ่าหินซิลหลัวที่เอาไว้ขึ้นอ่าหมวกพวกหมวกแดงพวกแบบอ่าชุดแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะของแดงที่อัปเดตมาใหม่เนาะนี่แล้วก็จะเป็นอ่าตานี่เอาไว้สลักเนาะ แล้วก็อีกกล่องนึงก็จะเป็นนี่ พรอ่าพรเลือกเองเนาะพรหายากเลือกเองก็จะมีหมาป่าสองหัวอายุสลาตันนะอันนี้ค่อนข้างดีนะสำหรับใครที่เปิดได้ก็แนะนำให้เลือกการ์ดนี่นะว่ามันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเติม damage ค่อนข้างดีเนาะให้ยิ่งดาวเยอะก็จะยิ่งบอกเลยว่าแรงเนาะนี่ แล้วรอบนี้ก็จะเป็นนี่นะกล่อง พัฒนาอุปกรณ์เลือกเองเนาะก็จะเป็นมีให้เลือกทองแล้วก็เป็น ในส่วนของอ่าที่หินสลักนี่ ก็จะเป็นอันนี้ มันก็จะไม่เหมือนรอบก่อนเนาะเพราะว่ารอบก่อนมันจะเป็นทองก้อนให้เลยเนาะอันนี้จะเป็นกล่องที่ให้เลือกเองเนาะว่าเราอยากอยากได้อะไรก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็รอบนี้ก็เป็นแฟชั่นใหม่เนาะนี่เป็นประดับหลังเนาะก็บอกเลยว่าของเท่นะบอกเลยโอ้โหอย่างอย่างโหดเลยดิมีเลือดมีแบบหยดด้วยอ่ะบอกเอา แล้วก็เป็นกล่องนี้นะกล่องแบบอ่าหิน หินเอาไว้รีออฟไอหินเป็นหินออฟเนาะสำหรับอ่า กระดูกวิญญาณแล้วก็จะเป็นการ์ด UR เลือกเองแล้วจะเป็นกล่องกระดูก UR เลือกเองเนาะเสียดายไม่มีกระโหลกกับลำตัวเนาะอันนี้ความเสียดายแล้วจะเป็นนี่เลยอ่าตรงเครื่องรางเนาะหรือ จี แอล แอล ก็จะเป็นนี่สิบโหลจุติก็ทุกคนก็อยากได้นี่แหละเนาะถ้าดวงดีเปิดออกเนาะไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันดีกว่า ลุยกันเลย ไป อือหือสิบโลแรกไม่ได้หอยเลยโอ้ยังเกลือเปิดโลแรกเราก็เกลือซะละไปลุยกันต่อ โอ้โห โคตรเกลือเลยสองโลคือ <laughs> ไม่ได้หอยสักอันอะคือตอนนี้คือแบบใช่เนี่ยไปเข้าที่รอบที่ใช้อ่าสิบกระทงละ โอ้ได้หอยมาห้าโหไม่ได้ของเลยวะ ไปดูกันต่อ อุ้ยทำไมมันเกลืออะรอบเนี้ย รอบนี้แอบเค็มว่ะ ไปกันต่อรัวๆเลย โอ้โหได้เศษกระดูกมาเองอุ้ยมันรู้สึกรอบนี้ได้ไข่มุกน้อยเนาะไม่ได้แบบสองสามรอบเลยอะโหรู้สึกแบบเซ็งนิดนึง โอ้นี่มันต้องเฮ้ยนี่อย่างเงี้ยได้เยอะได้เก้าอย่างเงี้ยคือเยอะแต่ของอุ้ยของอุ้ยของแบบเออศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ออกเลยอะ ปกติมันต้องออกสักรอบสองรอบนะแต่ดูดิว่า จะออกไหมรอบนี้ ถ้าตามอุ้ยได้อะไรเนี่ย อุ้ยได้โอเคได้กล่องพัฒนาเนาะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ออกละโอเคเนี่ยเราบ่นปุ๊บออกให้เลยโอเคไม่แย่มาลุยกันต่อ โอเคได้ไข่น้อยอย่างน้อยเปิดให้มันได้เออไข่มุกมาก็ยังดีเนาะเอาไปแบบเนี่ยแลกของต่อยอดต่อได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าแฟชั่นก็ค่อนข้างเท่นะนี่แฟชั่นรอบนี้เนาะเพราะว่า แบบแต่ผมไม่คิดว่าผู้ชายอาจจะไม่เท่เท่าไหร่แต่ผู้หญิงอะบอกเลยว่าเฟี้ยวเนาะเป็นแบบอ่าชุดแบบซัดคิวบัสอะไรเงี้ยแบบบอกเลยว่าเซ็กซี่ไปลุยกันต่อ โอ้โห สองไข่มุกเองเหรอมันน้อยยังอะ ไปเข้าเข้าโลที่แบบอันนี้ละ โอ้โหสองไข่มุกนะ รู้สึกเกลือแปลกๆรอบนี้ โอ้โหได้อันนี้มาผลึกวิญญาณเนาะ โอ้ไข่มุกอันเดียวเองอะ ไปขอนี้ได้ไหมเนี่ยเนี่ยอยากได้เนี่ยอย่างนั้นอันนั้นกองหมาป่าไอ้สองหัววายุสลาตันเนี่ยอยากได้อยากได้ขอร้องมาเถอะ เราไม่หวัง ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่ละ <laughs> มันไม่ออกหรอกคือแบบ เราทำกิจนี้มาเยอะแล้วอะคือแบบรู้ว่าออนแบบได้ยากมากถ้าดวงไม่ดีอะ ไปกดไปกันต่อเลย โอ้ได้อีกแล้ววิญญาณซ่อนเร้น โอ้โหได้กองกระดูกไหมคือแบบ เขาใช้ อี เอ็กซ์ กันหมดแล้วว่าดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปประทับตรงอ่าสายเลือด ไปลุยกันต่ออีกหกสิบโลสุดท้าย โอ้โหอย่างเกลือ โอ้โหเกลือจัดประดงประดับอะไรก็ไม่ได้ด้วยอ่ะแบบตาประทงประทับอะไรเงี้ยตาแบบเอาไปทำพวกแบบประดับแดงอ่ะไม่ออกเลยรอบเนี้ย โอ้โหได้กล่องพี่ได้กล่องทองละ เฮ้ยอยากได้กล่องหมาป่าพายุสลาตันน่ะ โอ้โหปะสิบห้าโลสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวขอรับอ่าตรงนี้ก่อนเนาะเผื่อสุ่มได้อีก นี่เนี่ยสุ่มได้อีกสิบที ขอรับของก่อนนะ อ่ายี่สิบยี่สิบโลนะยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดโลสุดท้ายเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าลุย อุ้ยโอ้โหได้ตาสร้อยโอ้โหตาสร้อยผมไม่ได้ทำสร้อยเนาะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะไอดีนี่ผมคิดว่ายอดเติมไม่น่าถึงอะไม่น่าถึงหมื่นอะก็เลยคิดว่าไม่น่าได้ทำเนาะมาดูกันต่อ โอ้โหบอกไม่ได้ทำ <laughs> เบิ้ลสองเลยอะไรอะเบิ้ลสองไม่เท่าไหร่ไม่ให้ไข่มุกด้วยโอ้โหอย่างงกเลยไปที่เหลือก็ทีละโล ลุยแบบทีละโลเลย โอเคไข่มุกสอง ขอไข่มุกไปเยอะได้ไหม นะไปแลกของต่อได้ขอร้องเลย อุ้ยมีอะไรดีเลยอ่ะ โอ้ยเกลือจัด ของกระดูก มาอีกแล้ว โอเคนี่นะสองร้อยแปดสองร้อยแปดโลแล้วนะก็ได้ไข่มุกเท่าไหร่ได้ไข่มุกร้อยสามเนาะร้อยสามสิบสามอัน แล้วก็ได้กล่องเอ่อของทองมาสองอันเนาะกล่องเลือกทองอะไรเนี่ยเลือกเนี่ยสองอันเนาะโอ้บอกว่ารอบนี้เกลือมากเลยอะคือแบบเหมือนรู้สึกไม่ได้ของอะไรดีๆเลยอะก็แบบโอ้ซึมนิดนึงอะเนาะแล้วก็ไม่เป็นไรเอ๊ะเดี๋ยวได้ของแบบเล็กๆน้อยๆมาแบบอ่าเอามาอัปเกรดตัวละครเนาะเดี๋ยวผมก็จะไป เลือกแบบตรงร้านค้าอาจจะเลือก ที่ขุดนี้หรือเปล่าเนาะเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเอาทำขึ้น กระดูกแมงมุมมาเนาะเดี๋ยวก็ จะไปหาแมงมุมให้ครบเนาะเพราะมันขาดอีกประมาณยี่สิบสี่เศษนะสำหรับไอดีผมนะเนี่ยกระดูกนอกแมงมุมเนี่ยขาแมงมุมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปขุดหากันเนาะก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็มาสุ่มกิจกรรมบูชาทะเลให้ดูกันแบบเล็กๆน้อยๆแล้วกันเอาเป็นแบบ ตัวเลือกการตัดสินใจจะเปิดแล้วกันเนาะว่าแบบอยากทุกคนแบบอยากเปิดแบบอยากลองหรือเปล่าเนาะก็เนี่ยเรทก็แบบเกลือๆอย่างเงี้ยนะก็แบบ คือแบบ ผมทำไอ้กิจนี่มาสามสามสี่เดือนแล้วคือแบบโอ้โห ไม่เคยได้ ศูนย์จุดหนึ่ง สักรอบเลยของรางวัลเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆแบบได้ของดีอะไรหรือว่าเปิดได้ของดีก็สามารถมา แชร์กันได้เนาะใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย